จะเรียกตัวนี้ง่ายๆนะคะว่ากาวไลเนอร์นั่นเองค่ะ เจอน้ำเจออะไรก็คือไม่หลุดไม่ไหลไม่เลอะนะคะ จะเจอลมเจอเหงื่อก็คือไม่เด้งไม่หลุดไม่พังเลยนะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็กลับพบกันอีกแล้วค่ะ ซึ่งวิดีโอวันนี้นะคะ ออนตื่นเต้นมากๆนะคะ เพราะว่าออนจะมาพูดถึงนะคะ ไอเทมหนึ่งที่เพิ่งเปิดตัวมาใหม่ล่าสุดนะคะ และบอกเลยนะคะว่ากระแสตอบรับนะคะ ก็คือดีมากจริงๆนะคะ และอยากจะกระซิบอีกรอบนะคะว่าไอเทมนั้นนะคะ ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดของออนนะคะ ที่เพิ่งได้เปิดตัวไปนะคะ ร่วมกับทาง nessychoice นะคะ ภายใต้ nessychoice และ onnbabylashes นั่นเองค่ะ พูดกันมาขนาดนี้นะคะ หลายๆคนอาจจะแบบ เอ๊ะ แล้ว nessychoice onnbabylashes คืออะไร บางคนอาจจะคุ้น บางคนอาจจะไม่คุ้นนะคะ ก็ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่า nessychoice เนี่ยเป็นแบรนด์ขนตาปลอมนะคะของพี่นุ่นนะคะ คุณแม่ลูกสองสุดที่รักของออนนะคะ เพราะว่าพี่นุ่นเนี่ยทำแบรนด์ขนตาปลอม nessychoice นะคะมานานมากแล้วนะคะ และเมื่อประมาณ 6 ปีกว่าๆที่ผ่านมานะคะ ออนเนี่ยก็ได้ไปทำเป็น partner กับทางพี่นุ่นนะคะ โดยออกขนตาปลอมนะคะ ภายใต้ชื่อ onnbabylashes ออกมานั่นเองค่ะ จนกระทั่งวันนี้เนี่ยนอกจากขนตาปลอมแล้วนะคะ เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากทำไอเทมใหม่อะที่มันแบบว่าใช้งานง่ายแล้วมันตอบโจทย์ลูกค้านะคะ จึงเป็นที่มาของไอเทมนี้นั่นเองค่ะ กับ nessychoice waterproof Self Adhesive Lash Liner นั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะถ้าชื่อภาษาไทยนะคะ เรียกง่ายๆเลยนะคะ ก็คือปากกาอายไลเนอร์พร้อมกาวติดขนตาปลอม แต่ถ้าจะให้เรียกให้จำนะคะ ออนก็คงคิดว่าไม่มีใครจำเพราะว่าออนยังจำไม่ได้เลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยออนจะเรียกตัวนี้ง่ายๆนะคะว่ากาวไลเนอร์นั่นเองค่ะ ซึ่งต้องบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่ากาวไลเนอร์เนี่ยก็คืออายไลเนอร์หัวเมจิกมาพร้อมกับกาวติดขนตาปลอมในตัวนะคะ ดังนั้นตัวนี้นะคะ เท่ากับว่าเขียนเป็นอายไลเนอร์สวยๆเสร็จนะคะ ก็สามารถติดขนตาทับต่อได้เลย โดยที่ไม่ต้องใช้ตัวกาวขนตาปลอมนะคะทาทับอีกครั้งค่ะ ซึ่งอย่างที่บอกนะคะว่ากว่าอะไรจะออกมาได้คือมันต้องแบบใช้เวลามากๆนะคะ ดังนั้นนะคะกว่าจะออกมาเป็นแท่งนี้นะคะ ก็คือแบบเหงื่อตกกันเลยนะคะ ดังนั้นวันนี้นะคะ ใครอยากรู้นะคะว่าเฮ้ยจริงๆอ่ะมันใช้ง่ายปกติอย่างที่พูดเลยหรือเปล่า หรือว่ามันมีขั้นตอนแยกยังไงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ตัดภาพมานะคะจะเห็นว่าหน้าตอนนี้นะคะ พร้อมแล้วนะคะ แต่ว่ามีอย่างหนึ่งที่ยังไม่พร้อมนะคะ ก็คือตานั่นเองค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ ตาก็คือยังโล้นอยู่เลยนะคะ เนื่องจากว่ายังไม่ได้เขียนอายไลเนอร์ยังไม่ได้ติดขนตาปลอมใดๆนะคะ แล้วนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้นะคะออนก็จะมาสาธิตวิธีการใช้กาวไลเนอร์นะคะอายไลเนอร์ที่เป็นกาวติดขนตาปลอมในตัวแบบ 2 in 1 นะคะของ nessychoice onnbabylashes ให้ทุกคนดูกันค่ะ ก่อนที่จะเริ่มกันนะคะ ขนตาปลอมที่ใช้วันนี้นะคะ ก็จะเป็นรุ่น Sweet ค่ะ เบอร์ Sweet นะคะ ก็จะอยู่ในลายของ 3D Silk นะคะ หรือว่าขนตาปลอมขนไหมนั่นเองค่ะ บอกเลยว่าสวยมากๆ นี่นะคะ หน้าตาของเขานะคะ แท่งเต็มๆเป็นแบบนี้เลยค่ะ ก่อนเขียนนะคะก็อย่าลืมเขย่าก่อนนะคะ ก็เขียนลงไปนะคะที่เปลือกตาของเราได้เลยนะคะ จะเน้นเส้นหนาเส้นบางก็ตามใจเลยนะคะ วันนี้ออนจะเขียนเส้นแบบว่ากลางๆนะ เพราะว่าตัวขนตามันเป็นแบบว่าธรรมชาตินะคะออนก็อยากให้เห็นแบบขนตานะ เพราะว่าถ้าเขียนหนาเกินไปเนี่ยแล้วขนตามันธรรมชาติอ่ะมันก็จะไม่เห็นขนตานะคะ เสร็จแล้วนะคะก็เขียนหางขึ้นมาเล็กน้อย เห็นไหมว่าตัวอายไลเนอร์คือสีดำสนิทเลยนะคะ เขียนเสร็จแล้วนะคะ เตรียมเอาขนตาปลอมติดได้เลยค่ะ วางขนตาปลอมลงไปนะคะ ให้ชิดกับขอบตานะ แล้วก็ใช้นิ้วนะคะ หรือว่าถ้าใครมีพวกแบบว่า applicator นะคะ ก็ใช้กดเข้าไปได้เลย ขนตาปลอมนะคะ ก็คือติดแล้วนะคะ ข้างหนึ่งเดี๋ยวอีกข้างหนึ่งนะคะ จะมาติดให้ดูกัน นี่นะคะก็จะเห็นนะว่าขนตานะคะก็คือติดเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยที่เมื่อกี้เนี่ยเขียนแค่อายไลเนอร์แต่เนื่องจากว่าตัวอายไลเนอร์เนี่ยเขาเป็นกาวในตัวนะคะทำให้พอเขียนเสร็จปุ๊บติดขนตาปลอมต่อได้ปั๊บเลยนะคะ ก็คือไม่ต้องมานั่งทากาวไม่ต้องอะไรนะคะ ที่สำคัญเนี่ยพอตัวอายไลเนอร์แห้งสนิทนะคะ ก็คือจะติดทนมากนะคะ แล้วตัวนี้ก็คือแบบกันน้ำกันเหงื่อแบบสุดๆเลยนะ ซึ่งมันอยากจะแนะนำนะคะ ว่าสำหรับใครที่แบบว่าชอบติดขนตาปลอมข้างบนแล้วนะคะ ก็อยากจะให้ปัดขนตาล่างกันนิดนึงนะ เพื่อให้ตาข้างล่างเนี่ยมันดูไม่โล้นคือเหมือนกับว่าตาข้างบนอะแน่นแล้วตาข้างล่างมันก็จะต้องแบบมีจุดเชื่อมนิดนึงนะคะ เพื่อให้ overall ของหน้า overall ของตาเนี่ยมันดูละมุนนะ ดู how to กันจบแล้วเห็นไหมคะว่าขั้นตอนคือง่ายมากๆนะคะ เหมือนกับการที่เราเนี่ยเขียนอายไลเนอร์ปกติเลยนะคะ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะคะ ดังนั้นนะคะเน้นย้ำอีกครั้งเลยนะคะว่ากาวไลเนอร์ตัวนี้นะคะ แค่เขียนแล้วก็ติดขนตาต่อได้เลยนะคะ ไม่มีอะไรยุ่งยากจริงๆค่ะ ก่อนจะจบกันไปนะคะออนก็มี tips and trick นะคะในการใช้กาวไลเนอร์ตัวนี้มาแนะนำค่ะ ด้วยความที่ว่าตัวนี้นะคะเขาเป็นกาวที่มาในรูปแบบของอายไลเนอร์นะคะ ดังนั้นเนี่ยเขาจะไม่ได้มีความเยิ้มหรือว่าชุ่มนะคะ เท่ากับกาวขนตาปลอมทั่วไปที่เป็นแบบจิ้มจุ่มหรือเป็นแบบบีบออกมาจากหลอดนะคะ ดังนั้นเนี่ยระยะเวลาในการแห้งของเขาเนี่ยจะค่อนข้างเร็วกว่านะคะ ซึ่งกาวที่เป็นจิ้มจุ่มหรือว่าเป็นแบบหลอดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 30 วินาทีนะคะ แต่ว่าตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ 15-20 วินาทีนะคะ ดังนั้นเคล็ดลับของออนนะคะ ก็คือออนเนี่ยจะเตรียมขนตาไว้ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เพราะว่าอย่างที่รู้กันเนี่ยขนตาเนี่ยจะต้องตัดในส่วนของแกนด้านหน้า แกนด้านหลังเตรียมไว้นะคะ หรือว่าอย่างบางคนเนี่ยถ้ารูปตาเล็กหรือไม่พอดีเนี่ยต้องตัดหางตัดอะไรนะคะ ให้มันเข้าที่ก่อนนะคะ ดังนั้นเนี่ยออนแนะนำนะคะว่าให้เตรียมขนตานะคะ ตัดอะไรไว้ให้พอดีให้เรียบร้อยก่อนเลยนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยก็ใช้กาวไลเนอร์ตัวนี้นะคะ เขียนไปปกตินะคะ เสร็จแล้วก็หยิบขนตาปลอมนะคะขึ้นมาติดนะคะ แค่นั้นก็คือจบเลยนะคะ และอยากจะบอกว่าตัวนี้เนี่ยก็คือกันน้ำกันเหงื่อแบบจริง ๆ ไม่โกหกนะคะ เพราะว่าก่อนที่จะออกเนี่ยได้มีการทดลองทดสอบแบบเยอะ มากๆนะคะ แล้วมันพิสูจน์แล้วว่าตัวเนี้ยคือแบบเจอน้ำเจออะไรก็คือไม่หลุดไม่ไหลไม่เลอะนะคะ จะเจอลมเจอเหงื่อก็คือไม่เด้งไม่หลุดไม่พังเลยนะคะ ดังนั้นเป็นอะไรที่แบบว่าออนกับพี่นุ่นภูมิใจนำเสนอมากค่ะ มารีวิวแบบนี้ทั้งทีนะคะ แน่นอนค่ะว่าออนเนี่ยก็มีโปรโมชั่นเล็กๆ น้อยๆนะคะ มาฝากทุกคนค่ะ กาวไลเนอร์แท่งนี้นะคะ ราคาปกตินะคะอยู่ที่ 199 บาทนะคะ แต่ว่าราคาพิเศษนะคะ เราขายเพียงแค่ 149 บาทเท่านั้นค่ะ และยังไม่พอนะคะ ถ้าแคปคลิปวิดีโอนี้นะคะ ส่งไปสั่งซื้อทาง Line @nessychoice นะคะ หรือว่า Line @onnbabylashes นะคะ รับโปรส่งฟรีถึงบ้านเลยนะคะ เท่ากับว่าจ่าย 149 บาทเท่านั้น แล้วก็ได้ส่งฟรีถึงบ้านเลยค่ะ ยังไงวันนี้นะคะ ออนก็ต้องขอจบกันไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ